พี่น้องครับ ถ้ามากินดองผักกาดสูตรของอาจารย์คมนำกันเด้อพี่น้อง ผักกาดมื้อวานนี่ ตัดออกกับหลานสาวครับ น้องโฟมมด ตัดออกมาตากแดดไว้ แดดหนึ่งพุ้นละ บัดทีนี้ก็เอามาแช่น้ำเกลือไว้ครับ เอาเกลือมาแช่ไว้ตั้งแต่มื้อคืนนี้ครับ แช่ไว้คืนหนึ่ง ตอนนี้กำลังสิล้างเกลือออกครับพี่น้อง น้ำก็ไหลบ่หลายปานใดมื้อนี้ ไหลบ่แฮงนะครับ กำลังสิล้างเกลือออก ล้างเกลือออกก็สิมาเอาใส่ถังนี้ไว้ครับ เอาใส่ถังนี้ไว้ จากนั้นก็ต้มน้ำดอง เอามาแช่ไว้พี่น้อง ประมาณจะ 2-3 มื้อก็ได้กิน อันนี้ดองเป็นหัวครับ ดองเป็นหัว นี่ดองเป็นหัว คือบ่คั้นส้มครับ ว่าง่ายซะบ่คั้น สิดองเองนะครับ สิดองเอง เดี๋ยวล้างน้ำจักหน่อยกันพี่น้อง ล้างน้ำออก ให้มันสะเด็ดน้ำก่อน ก็จั่งเอามาใส่ถังไว้นะครับ อันนี้ซื้อมาใส่ผักกาดโดยตรง โดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวล้างไว้ก่อน <laughs> ล้างไว้ก่อนนะจ๊ะ นะจ๊ะ เป็นไหลคอยเทละน้ำ ช่วงนี้คนใส่น้ำหลายครับ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงครับ ถ้าอยากให้เปิดให้มันแฮงก็ต้องเปิดช่วงเที่ยงพี่น้อง ช่วงเที่ยง ล้างออกแค่สองสามน้ำครับพี่น้องครับ ล้างน้ำเกลือออกก่อนนะครับ แช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละ เดี๋ยวสิหว่านผักเสี้ยนพี่น้อง มาที่นี่ หว่านผักเสี้ยน ซุ่มอยู่ในล้อรถ แล้วก็กระถางอะสิใส่ผักบัวหัวหอมไปครับ อันนี้ก็เป็นผักเสี้ยน กำลังเกิดแล้วพี่น้อง เป็นแปลงอยู่ฝั่งพุ่นนะครับ มันบ่ทัน มื้อนั้นว่ามันต้นบุหงา หน้าฝนมันบ่แม่นพี่น้องครับ เบิ่งแล้ว ยายเนื้อเพิ่นบอกว่าเป็นต้นโสม โสมไทยครับ บ่โสมเกาหลี อันนี้ดอกไม้หยังเพิ่นดอกนี่ <laughs> ปลูกเล่นซื่อๆครับอันนี้ ก็สิจ่งไว้แปลงนี้พี่น้องครับ จ่งไว้แปลงนี้ จ่งไว้ถ้าเบิ่งซื่อดอก ปลูกแนวใหม่ไปครับ บัดทีนี้ เบื่อแล้วผักกาดเขียวปี จ่งไว้แปลงเดียว ให้มันห่อนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันสิห่อหน้าฮ้อนบ่ ลองเบิ่ง ต้มน้ำดองไว้แล้วพี่น้องครับ อันนี้คือสูตรพิเศษหน่อยหนึ่งครับ สิบ่ใส่น้ำข้าวหม่าเด้พี่น้องครับ สิบ่ใส่น้ำข้าวหม่า คือเฮาคั้นส้ม อันนี้มีซีอิ๊วขาวพี่น้องครับ ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาล แล้วก็เกลือนะครับ เอาใส่ลงไปในนี่ครับ มีเกลือ น้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊ว ซีอิ๊วนะครับ พี่น้องครับ ใส่เอาความหอมของมันนะครับ ซีอิ๊วขาว พี่น้องจำไว้เด้อครับ สูตรนี้ครับ มีซีอิ๊วขาว เกลือ แล้วก็น้ำตาลครับ ผงชูรสไม่ต้องนะครับ เดี๋ยวสิไปเอาผักกาดใส่โหลกันพี่น้อง รอให้มันเย็นก่อนครับ รอให้มันเย็น รอให้มันเย็นแล้วก็จั่งเทน้ำใส่ครับ ถ้าน้ำบ่พอเราก็สามารถเติมน้ำเปล่าได้พี่น้องครับ เติมน้ำเปล่าสะอาดๆได้ครับ มันก็บ่เป็นหยังดอกครับ บ่เป็นหยัง นี่ครับ ไปต้มฮอดเทท่วมถัง <laughs> ไหว มันบ่ได้แล้วง่ายแล้วครับพี่น้องครับ เฮาต้มเอาจักหน่อยแล้ว ถ้าน้ำมันบ่พอ บ่ท่วมผักกาด เฮาก็จั่งเติมน้ำเปล่าเอา ผึ่งไว้คราวหนึ่งให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็เอามาใส่โหล ใส่ถังไว้แล้วพี่น้องครับ น้ำเข้ามาบ่ต้องพี่น้อง แม่ใหญ่เนื้อเพิ่นจ่งไว้ให้ บ่ต้อง เดี๋ยวสิเอาไปสาหัวครับ น้ำเข้ามาสิเอาไปสาหัว ส่วนนี้คือน้ำปรุงครับ มีซีอิ๊วขาวแล้วก็เกลือแล้วก็น้ำตาลครับ เดี๋ยวรอเย็นแล้วก็เทใส่ครับพี่น้อง ก็เป็นว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย มันฮ้อนอยู่จักหน่อยครับ ให้มันเย็นก่อน มันสิลวกผักกาด เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ดองผักกาดสูตรของอาจารย์คมครับ ได้ต้มน้ำเติมอีกหน้อยหนึ่งครับพี่น้องครับ มันกาบ่ถืก บัดทีนี้กะปิดไว้แล้วครับ ปิดไว้ ปิดไว้ น้ำเข้ามาบ่ต้อง เดี๋ยวไปสระหัว ปิดไว้ครับ ประมาณ 2-3 มื้อเป็นพี่น้อง บางคนว่าบ่ใส่น้ำเข้ามามันเป็นอยู่บ่อาจารย์คม เป็นคือเก่าครับ บ่เชื่อถ้ามากินนำกันโลด <laughs> บัดทีนี้ก็สิโยงแปลงผักเก่าพี่น้อง โยงหว่านผักเสี้ยน โอ้ย จะแม่นมันเนาะ <laughs> มามันคักแท้ ครับพี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้อง ก็อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนครับ ความเจ็บอย่าสิได้ ความไข้อย่าสิมีครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ